สวัสดีค่ะ วันนี้ฟ้าใสจะมาแสดงนาฏศิลป์การรำวงมาตรฐาน ประกอบการท่องสูตรคูณค่ะ เพลง งามแสงเดือน ใช้ท่ารำ สอดสร้อยมาลา ประกอบการท่องสูตรคูณแม่สองค่ะ ท่ารำ สอดสร้อยมาลา เพลง ชาวไทย ใช้ท่ารำ ชักแป้งผัดหน้า ประกอบการท่องสูตรคูณแม่สามค่ะ ท่ารำ ชักแป้งผัดหน้า เพลง รำมาสีมารำ ใช้ท่ารำ รำสาย ประกอบการท่องสูตรคูณแม่สี่ค่ะ ท่ารำ รำสาย และเพลง คืนเดือนหงาย ใช้ท่ารำ สอดสร้อยมาลาแปลง ประกอบการท่องสูตรคูณแม่ห้าค่ะ ท่ารำ สอดสร้อยมาลาแปลง
งามแสงเดือนมาเยือนสองลางามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำงามแสงเดือนมาเยือนสองลางามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำเราเล่นเพื่อสนุก เรื่องทุกข์ไว้ระกำขอให้เล่นฟ้อนรำเพื่อสามัคคีเอ่ยงามแสงเดือนมาเยือนสองลา
สองหนึ่งสองสองสองสี่
งามใบหน้า
สองสามหก สองสี่แปด สองห้าสิบ สองหกสิบ สองสองเจ็ดสิบสี่ สองแปดสิบหก สองเก้าสิบแปด สองสิบ ยี่สิบ สองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสอง สองสิบสองเป็นยี่สิบสี่
ชาวไทยเจ้าเอ๋ยก็อย่าละเลยในการทำหน้าที่การที่เราอยู่เล่นสนุก เปลืองทุกข์สบายอย่างนี้เพราะชาติเราได้เสรีมีเอกราชสมบูรณ์เราจึงควรช่วยชูชาติให้เก่งกาจเจิดจำรูนเพื่อความสุขเพิ่มพูนของชาวไทยเราเอ๋ย
สามหนึ่งสามสามสองหก
ชาวไทยเจ้าเอ๋ยก็อย่าละเลยในการทำหน้าที่การที่เราอยู่เล่นสนุก
สามสามเก้าสามสี่สิบสอง สามห้าสิบ ห้า
เรื่องทุกข์สบายอย่างนี้เพราะชาติเราได้เสรีมี
สามหก สิบ แปด สามเจ็ด ยี่สิบเอ็ด สามแปดยี่สิบสี่
เอกราชสมบูรณ์เราจึงควรช่วยชูชาติให้เก่งกาจเจ
สามเก้ายี่สิบเจ็ด สามสิบเป็นสามสิบ
ิ ดจำรูนเพื่อความสุขเพิ่มพูนของชาวไทยเราเอ๋ย
สามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสามสามสิบสองเป็นสามสิบหก
รำสิมารำเริงระบำกันให้สนุก ยามงานเราทำงานจริงๆไม่ละไม่ทิ้งจะเกิดเข็นทุกข์ ถึงยามว่างเราจึงรำเล่นตามเชิงเช่นเพื่อให้สร้างทุกข์ตามเยี่ยงอย่างตามยุคเล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม เล่นอะไรให้มีระเบียบให้งามให้เรียบจึงจะคมคำมาสิมาเจ้าเอ๋ยมาฟ้อนรำมาเล่นระบำของไทยเราเอ๋ยรำสิมารำเริงระบำกันให้สนุก
สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด
ยามงานเราทำงานจริงๆไม่ละไม่ทิ้งจะเกิดเข็น
สี่สามสิบ สองสี่ สี่ สิบ หก
ถึงยามว่างเราจึงรำเล่นตามเชิงเช่นเพื่อให้สร้างสุข
สี่ห้า ยี่สิบ สี่หก ยี่สิบสี่ สี่
ตามเยี่ยงอย่างตามยุค
เจ็ดยี่สิบแปด
เล่นสนุกอย่างวัฒนธร
สี่แปดสามสิบสอง
รม เล่นอะไรมีระเบียบให้งามให้เรียบจึงจะคมคำมาสิมาเจ้าเอ๋ยมาฟ้อนรำมาเล่นระบำของไทยเราเอ๋ย
สี่เก้าสามสิบหก สี่ สิบเป็น สี่สิบ สี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่ สี่สิบสองเป็นสี่สิบแปด
ยามกลางคืนเดือนหงายเย็นพระพายโบกปลิวปลิวมาเย็นอะไรก็ไม่เย็นจิตเท่าเย็นผูกมิตรไม่เบื่อระอาเย็นร่มธงไทยพกไทยทั่วลาเย็นยิ่งนางฟ้ามาประพรมเอ่ย
ห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบ
ยามกลางคืนเดือนหงา ยเย็นพระพายโบกปลิวปลิวมา
ห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบห้าห้ายี่สิบห้า
เย็นอะไรก็ไม่เย็นจิตเท่าเย็นผูกมิตรไม่เบื่อระอาเย็นร่มธงไทยพกไทยทั่วลาเย็นยิ่งนางฟ้า
ห้าหกสามสิบห้าเจ็ดสามสิบห้า ห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสี่สิบห้าห้าสิบเป็นห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้า ห้าสิบสองเป็นหกสิบ
มาประพรมเอ่ ย
สำหรับการแสดงการรำวงมาตรฐานประกอบการท่องสูตรคูณของฟ้าใส ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ